งานรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อลูกไม้เนื้อ cotton เหมือนกันนะคะ แต่ว่า detail เนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวนะคะ เป็นพื้นสีล้วน แล้วก็มีสีชมพู สีส้มอิฐสีชมพู แล้วก็สีม่วงค่ะ สีม่วง ม่วงก็สวยนะ เป็นม่วงอ่อนๆ ม่วงตุ่นๆนะคะ แล้วก็สีขาว สีเขียวนะคะ สีเขียวก็สวยลูกค้านะคะ เป็นแบบเขียวตองนะคะ เขียวอ่อน แล้วก็มีสีฟ้าด้วย ฟ้าจะหายากมากที่สุดคือช่วงสิงหากันยาเนาะ ช่วงนี้ก็ยังแบบ พอซื้อได้อยู่นะคะ เพราะว่าก็คือจะมีแบบผลิตออกมานะคะ ช่วงประมาณนี้ถ้าจะเก็บสีฟ้าก็ต้องมาเก็บช่วงแบบปลายธันวาอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงใส่เทศกาลเนี่ยก็คือจะไม่มีให้เหมือนกัน เพราะว่าลูกค้าก็จะสั่งสีฟ้าสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนหมด เพราะว่าสีฟ้าโทนเนี้ยหายาก คือจะบอกว่าสีฟ้าโทนเนี้ยเป็นสีฟ้าโทนที่คนผิวเข้มสามารถใส่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าสีเนี่ยถ้าเป็นฟ้าอ่อนมากๆอ่ะเราผิวเข้มใช่ไหมคะ มันจะเขาเรียกว่าผิวเราอ่ะมันจะ ลอยขึ้นจากเสื้อ แต่ว่าสีเนี้ยมันสามารถที่จะใส่ได้โดยที่ไม่เขาเรียกว่าไม่โดดนะคะ ฉะนั้นสีนี้คือสีที่คนผิวเข้มสามารถใส่ได้นะคะสำหรับสีฟ้านะคะสำหรับสีฟ้า สีขาวเป็นสีที่ดาขายดีอยู่แล้วนะคะ มันเป็นงานที่ลูกค้าใส่ได้ประจำเลยนะคะ งานบุญงานบวชได้หมดเลยนะคะ ถ้าจะซื้อฝากหรือว่าซื้อให้ญาติผู้ใหญ่เนาะ ก็คือสีขาวเนี่ยยังไงก็ได้ใส่ ยังไงก็ได้ไปทำบุญได้ใส่แน่นอนนะคะ ขาวของเราคือขาวเลยนะคะ ลูกค้าเป็นขาวเลยนะจำค่ะ รุ่นนี้เขาก็จะเป็นโทนพาสเทลหมดเลยนะคะ ก็คือขาวม่วงชมพูส้มอิฐฟ้าแล้วก็เขียวนะคะ เป็นโทนอ่อนนะคะ สามารถใส่ได้นะคะ